สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไนท์อีกแล้ว วันนี้ไนท์มีสิ่งดีๆมามอบให้พี่น้องชาวเกษตรกรค่ะ นี่เลยอยู่ในมือไนท์แล้ว ไอ้เน่าสารจับใบ สารจับใบสูตรเข้มข้น แพร่กระจายดี เกาะติดแน่น ดูดซึมไว และไม่มีแอลกอฮอล์ ขนาด ห้าร้อยซีซี ผสมน้ำได้ถึง สองพัน ลิตร วันนี้ไนท์จะมาให้ดูประสิทธิภาพกันนะคะ ราคาปกติ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท แต่วันนี้เอาไปเลยเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น ไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเนี่ยจะได้สินค้าไม่ดี วันนี้ไนท์มาทดสอบให้ดูค่ะ นี่นะคะ เรามาดู อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ มันจะไม่ค่อยติดแน่นนะคะ เป็นเม็ดๆเลยนะคะ มันจะไม่ค่อยแพร่กระจายนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าฉีดยาไปนะคะ ดูนะคะ มันก็จะร่วงหมด เห็นไหม หายไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาผสมไอ้เน่าสารจับใบกันนะคะ นี่ เดี๋ยวเรา ใช้อัตราที่น้อยมากๆเลยนะคะ ใช้ปริมาณ ห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวนายจะใส่แค่นิดเดียวพอนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดู นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดู ขอฉีดน้ำค้างใส่เอาก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นไหมคะว่ามันแพร่กระจายได้ดีมาก โห ติดใบเลย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูกับเมื่อกี้ที่ไม่ได้ผสมกับสารจับใบนะคะ เดี๋ยวเรามาเขย่าดูกัน เห็นไหมคะ ต่อให้ลมแรงแค่ไหนมันก็ยังอยู่นะคะ ก็ยังเกาะติดใบแน่นอยู่นะคะ เป็นไงคะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท คุณภาพดีขนาดนี้ ใครสนใจไอ้เน่าสารจับใบ ขนาด ห้าร้อยซีซี ปกติราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาท วันนี้เอาไปเลยจัดโปรพิเศษนะคะ เหลือเพียงขวดละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น ใครสนใจกดคอมเมนต์ใต้คลิปหรือทักแชทเพจได้เลยค่ะ